ทีมหมอครอบครัวนี้ก็ถือเป็นนโยบายสำคัญนะครับของรัฐบาลและก็ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะว่าเราอยากจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับการดูแล นะครับทางด้านสุขภาพอนามัยเนี่ยในเชิงรุกนะครับทั้งตอนที่ยังสบายดีอยู่ กับเมื่อเจ็บป่วย นะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่ต้องการจะทำให้การดูแลชาวบ้านเชิงรุกที่ว่าเนี่ยนะครับเกิดประโยชน์เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างความเชื่อมโยง สร้างความต่อเนื่องในการดูแลคนไข้ นะครับสร้างการสนับสนุนนะครับให้คนทำงานเนี่ยให้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ใกล้ประชาชนที่สุดเนี่ยนะครับสามารถเป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงโดยมีทีมของโรงพยาบาลในระดับที่สูงกว่าเนี่ยนะครับคอยสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและจริงจังทั้งเรื่องวิชาการทั้งเรื่องการดูแล เวลาต้องส่งคนไข้ไปโรงพยาบาลนะก็เกิดความราบรื่นเกิดการร่วมมือกันเวลาโรงพยาบาลใหญ่ดูแลคนไข้เสร็จแล้วจะต้องส่งคืนมาก็ส่งคืนมาให้ดูแลใกล้บ้านได้อย่างมีคุณภาพ โดยที่คนไข้เนี่ยหรือชาวบ้านเนี่ยมั่นใจ ว่าการมาอยู่ดูแลใกล้บ้านเนี่ยนะครับเป็นเรื่องซึ่งดีมีคุณภาพ นะไม่ใช่ต้องดิ้นรนกลับไปที่โรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นแนวคิดสำคัญและก็เป็นเป้าหมายสำคัญ ของนโยบายทีมหมอครอบครัวนะครับ ทีนี้ในกทมเนี่ย ในกทมเนี่ยนะผมเล่านี้ก่อนในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องจัดสิ่งที่เรียกว่า ทีมทีมเจ้าหน้าที่ ที่จะดูแลชาวบ้านเนี่ยโดยที่มีครอบครัวที่ชัดเจน นะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าหนึ่งทีมเนี่ยน่าจะดูแล คนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนถึง สองพันห้าร้อย คนขึ้นอยู่กับว่าทีมใหญ่ทีมเล็ก นะครับทีนี้ในกทมเนี่ยนะครับในกทมเนี่ยต้องยอมรับว่ากทมเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งมีหมอมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย เทียบกับประชากรแล้วเนี่ยนะดีกว่าทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะแต่ว่าการจัดระบบเนี่ยนะครับก็จะยุ่งยากซับซ้อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่ได้อยู่ในกระทรวงเดียว นะครับเราก็ดูใหญ่ๆก็จะเห็นว่ามาอยู่ทั้งหมดสามส่วน คืออยู่ในกทมเอง นะครับศูนย์สาธารณสุขกทมโรงพยาบาลในกทมที่อยู่ในความดูแลของกทมนะครับ อันที่สองก็คือโรงพยาบาลอื่นๆของภาครัฐ นะครับก็มีของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมีของมหาวิทยาลัยต่างๆมหาวิทยาลัยมหิดลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่า เอ่อกทมเอ่อหรือว่าของเอ่อมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือส่วนของเอกชน เอกชนก็มีทั้งคลินิกนะครับแล้วก็มีทั้งโรงพยาบาลเอกชน นะครับทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเราดูเนี่ยจะสร้างทีมหมอครอบครัวให้เกิดขึ้นเนี่ย นะครับตัวสำคัญเนี่ย ก็จะมีอยู่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ สองกลุ่ม คือศูนย์สาธารณสุขในกทม กับคลินิกในกทม นะครับเพราะฉะนั้นการประชุมวันนี้เราก็ตั้งใจนะครับที่จะชวน คลินิก นะครับกับทางกทมเนี่ยนะครับมาออกแบบร่วมกัน ออกแบบร่วมกันว่าเราจะทำระบบทีมหมอครอบครัวในกทมได้ไงเพื่อทำให้คนกทมเนี่ยมีทีมหมอครอบครัวที่เขารู้จัก แล้วก็รู้จักเขาดี นะครับเป็นที่พึ่ง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ชวนโรงพยาบาลต่างๆมาด้วย เพราะว่าในเวทีหมอครอบครัวเนี่ยนะครับด้านหนึ่งเนี่ยก็สร้างความสัมพันธ์ความมั่นใจระหว่างคลินิก นะหรือศูนย์บริการสาธารณสุข กับชาวบ้านในพื้นที่ อีกด้านหนึ่งก็สร้างการสนับสนุนที่ดีของโรงพยาบาลเพื่อทำให้คลินิกเนี่ยเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ชวนโรงพยาบาลมาด้วย ชวนโรงพยาบาลกรมการแพทย์มาชวนทางมหาวิทยาลัยมาชวนโรงพยาบาลในกทมมานะครับโดยเป้าหมายก็จะมาช่วยกันลองดูซิว่าเราจะ แบ่งประชากรและช่วยกันดูแลประชากรได้ยังไงในรูปแบบของทีมหมอครอบครัว นะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับเพราะว่ากทมนี่ก็มีคนอยู่เนี่ย ก็หลายล้านคนแล้วแต่ตัวเลขนะครับ นะแต่ว่าเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าประชากรประมาณห้าล้านคนใช่ไหมฮะ ที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพ นะหลักประกันสุขภาพหลักเนี่ย นะครับที่ระบบใหญ่ที่สุดเนี่ยที่เรารู้จักกันว่าระบบบัตรทองเนี่ย ประชากรประมาณห้าล้านคนเนี่ยจะต้องมีทีมหมอครอบครัวที่ชัดเจน และเป็นทีมหมอครอบครัวที่มีการทำงานกันเป็นทีมระหว่างโรงพยาบาลและคลินิกโรงพยาบาลและศูนย์อนามัยกทม นะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายนะครับวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นโดยมีคลินิกประมาณร้อยแห่ง นะครับมาร่วมกันนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลต่างๆที่มาจัดระบบด้วยกันว่าจะจัดเครือข่ายกันยังไงจะเริ่มต้นกันยังไงจะมีความสัมพันธ์กันแบบไหน จะแจกเบอร์โทรศัพท์ประชาชนนะครับให้ประชาชนเนี่ยได้มีเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ของทีมหมอประจำตัวเขา ประจำครอบครัวเขาแล้วเขาใช้ปรึกษาหารือกันได้ นะครับเป้าหมายสุดท้ายก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถมีสุขภาพอนามัยที่ดี นะไม่ต้องเดือดร้อนเวลาไม่สบายทีก็ต้องวิ่งไปที่นี่ที่โน่นไปเต็มไปหมด เราทำงั้นได้ก็เพราะว่าทีมหมอครอบครัวเป็นที่พึ่งด่านแรกของเขา เป็นที่พึ่งด่านแรกซึ่งเขาเนี่ยจะมั่นใจ ว่าถ้ามีอะไรเหลือบากกว่าแรง คนคนนี้ หรือทีมทีมนี้มีที่พึ่งที่เหนือกว่ามีโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งได้แล้วเขาจะไม่ต้องวิ่งไปเอง นะครับ อันนี้ก็เอาเบื้องต้นอย่างนั้นนะครับ